แซ่บอยู่บ่กินข้าว
อืม มาเลือกกินข้าว
ได้ยังกินแน่เนาะ
หมกไก่
หมกก็ทอด
หมกไก่ ทอดดากไก่
วุดคำใหญ่เลยเจ้า
นุ่มพอดักกินข้าวคำยังไงก็ไม่เอามัน
เออโคราชกินแต่คำใหญ่ โอ้ยโยกินข้าวมันจะแซ่บเลย ผักบ่เว้า เวลาพักครับ กินข้าวกันครับ
กินจางไส้สิ
ซาอยู่ไส
คุณไปไทย อาจารย์นอนเว้น ดูพระเจ้าเนี่ย
อืม
ยิ้ม
คนกินข้าว เอาอิ่มเลยทีเดียวเลย อิ่มเลยแท้
ยิ้มตัว
โอ้ยหมก
หมกไก่
หมกไก่ นะครับหมกไก่โอ้ เสียดายกินแต่ข้าวเจ้า
ไก่กับหมูเมีย
โอ้คำใหญ่ <laughs> มามาเต้ากินข้าวอ่ะ เอาครับมาแล้วครับอีกคนหนึ่งครับ <laughs> ซื้อแต่ตีบเก่ามาแล้วครับ
บ้าอุดรปะ
นี่บ้าอุดร นี่ก็บ้าอุดร
บ้าอุดร มีเมียเด้
อากาศ อากาศกำลังดีครับ สวดดูป่ะ
หมดแล้วเนาะ
อืม
ล้างมือ
ถุงเรียอะไรครับถุง
ยูทูบเบอร์ว่ามันคือคนนี้
ห่วย ว่าจะได้ได้ตัว เขาไม่ต้องว่าเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของเขาว่ะ
เป็นพี่น้องกินข้าวแน่นครับ เป็นยิปซี่น้องก็กินข้าว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
คลิปนี้ก็ไม่ยังไรหรอกครับหนุ่มน้อยก็ขอลาสมิแล้วครับสวัสดีครับ